สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมาอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุก โอ้โห วันนี้เอาHitachiมาทำขบวน สองห้าห้า เลยครับ สุดยอด เพิ่งแอดเพิ่งเคยเห็นนะครับนะเอาหัวรถจักรHitachiมาทำขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ ต้นทาง ธนบุรีนะครับ ไปทางหลังสวนนะครับ นี่นะครับ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ครับ โอ้โห นี่ฮะ เอาHitachiมาทำขบวน สองห้าห้า นะฮะ ธนบุรีหลังสวนนะครับ โอ้ยนานๆได้เห็นทีนะ เป็นบุญตาเลยครับ เพราะว่า ไม่เคยเห็นนะครับ เอาHitachiมาทำขบวนธรรมดาเนี่ยฮะ ครั้งแรกเลยนะที่ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกเลยนะครับ โอ้โห อะไรจะสุดยอดปานนั้น นี่นะครับ ไปแล้วขบวน สองห้าห้า นะครับ ก็อย่างที่แอดบอกนะครับว่า ที่ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่ สามสอง ต้องหลีกเข้าทางสองเนี่ย ก็เพราะว่า รอหลีกหลายขบวนนะครับ สองห้าห้า ไปแล้วนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่เป็นขบวนที่สองนะครับ ที่ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ หลีกให้นะครับ ขบวนเมื่อกี้นี้เป็นขบวน สองห้าห้า นะครับ ตอนนี้ขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ ปู่ จี อี เค ทำขบวนนำมาเลยครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ กำลังจะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่ สามสอง หลีกให้ที่ทางสองนะครับ นี่เป็นขบวนที่สองนะครับ นี่นะครับ ปู่คำรามแล้วนะครับ เปิดหวีดนะครับ ส่งสัญญาณเตือนว่าปู่จะไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ปู่ จี อี เค วันนี้ทำขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ ธนบุรีน้ำตก นี่นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์ สี่ห้า เจ้าประจำฮะ เดี๋ยวจะเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ สำหรับเจ้าปู่ จี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ เข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ เบี่ยงขวาด้วยนะครับ ประแจหมายเลขสิบออกจากทางประธานนะครับ เบี่ยงขวานะครับ เข้า รถไฟสายมรณะนะครับ นี่ครับ ปู่เบี่ยงขวาแล้วนะครับ ออกจากทางประธานแล้วนะครับ ในขณะที่ ทักษิณารัตน์นะครับ ที่ สามสองนะครับ เคลื่อนขบวน ออกจากทางสองแล้วนะครับ ทักษณา ทักษิณารัตน์สรุปหลีกให้สองขบวนนะครับ สองห้าห้า กับ สองห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็เคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ปู่ก็ออกจากทางประธานไปแล้วนะครับ นั่นนะครับ ทางประธานแล้วก็เข้ารถไฟสายมรณะ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ ออกจากทางสองเข้าทางประธานเหมือนกันครับ อันนี้ ปู่ออกจากทางประธาน แต่ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่ สามสองนะครับ กำลังจะกลับเข้าทางประธานนะครับ เพื่อมุ่งหน้าบางบำรุนะครับ ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ปลายทางบางบำรุนะครับ นี่นะครับ เข้าทางสองทาง ออกจากทางสองเข้าทางประธานแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่นะฮะ แอบดู ดี ดี ห้าหนึ่ง สักนิดหนึ่ง นี่ฮะ เตรียมหิน ทางนู้นก็ฉีดน้ำนะครับ นี่นะฮะ เอาหินใส่ โอ้โห บรรทุกได้คันละ สี่สิบหก สี่สิบสอง ตันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีนะครับ